วิธีการไดคัทด้วยโปรแกรม SignMaster นะครับผม เปิดโปรแกรมอ่าแล้วก็ตั้งขนาดกระดาษนะครับ เป็น เอ สี่ หรือ Custom กว้างยาวเท่าไหร่ ทรงตั้งทรงนอน เสร็จแล้วก็โอเคครับผม เสร็จแล้วก็ไฟล์ Import นำรูปภาพเข้ามาครับผม เป็น JPEG เป็น เอ ไอ เป็น ทิปได้หมดครับ ทุกนามสกุล ย่อขยายขนาดรูปภาพ จะนำเข้ามาหลายๆรูปก็ได้นะครับ อ่า กี่รูปก็ได้ครับ เรียงไว้แล้วเราก็ย่อตามขนาดที่เราต้องการครับผมอ่าเราก็ import เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม อยากจะไดคัตกี่รูปเราก็ import เข้ามาเรื่อยๆครับ เราก็เรียกรูปที่จะต้องการจะไดคัตฉลากสินค้าครับผม แล้วก็ import เข้ามาเรื่อยๆครับผม เลือกรูปที่แตกต่างกันก็ได้ครับ จะย่อขนาดขยายขนาดก็แล้วแต่ ย่อตรงมุมนะครับ จะได้สัดส่วนมันจะได้มาตรฐานครับผมแล้วก็ import เข้ามาจนกว่าจะพอใจครับ แล้วก็วางตำแหน่งตามที่เราต้องการครับผม เสร็จแล้วคลิกซ้ายครอบชิ้นชิ้นงานทั้งหมด เสร็จแล้วไปที่ Apple Contour Cut อันแรกครับผม แล้วก็โอเคครับ มันก็จะแปลงภาพจาก JPEG เป็นลายเส้นแทร็กให้เรียบร้อยครับผม สังเกตว่าภาพ JPEG นะครับ ก็คือมันจะแปลงเป็นลายเส้นให้อัตโนมัติเลยครับผม โดยเราไม่ต้องมานั่งดาบเส้นเลยครับ ตรงนี้เราก็ลองขยายดูได้ครับผม ถ้าใช้โปรแกรมอื่นเนี่ย เราต้องมานั่งดาบเส้นอีกครั้งหนึ่งเสียเวลา แต่โปรแกรม SignMaster เนี่ยมันจะทำเป็นเส้นเวกเตอร์ให้อัตโนมัติเลยครับ ถ้าจะเอาเส้นภายในก็ติ๊ก with hole ด้วย มันก็จะตัดเส้นภายในด้วยครับผม ลองดึงรูปออกไปครับก็จะเหลือแต่เส้นเส้นที่เราจะตัดไดคัตอะครับ เห็นไหมครับ ก็คือเส้นเส้นล่างเป็นเส้นที่เราเราจะไดคัตรูป รูปมันจะอยู่เหนือเส้นเวกเตอร์ด้านล่างครับผม คลิกซ้ายอ่า contour cut mark ครับผมอันละอันนี้ที่สองแต่แล้วก็เลือกรุ่นครับ ตรงนี้ถ้าเราต่อเครื่องปริ้นเราก็ direct print print ตรงเลยครับหรือจะ save as ออกมาเป็นเอ่อ JPEG ก็ได้หรือจะเป็นเอ่อ พี ดี เอฟ ก็ได้ครับผม เพื่อนำไปปริ้นต่อไป เราก็ save อ่าอันนี้เป็น save เป็น พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็ไปส่งปริ้นที่เครื่อง inkjet ทั่วไปครับ ภาพออกมาก็จะคมชัด แล้วก็รอย mark หัวท้ายซ้ายขวาสี่จุดก็จะมีอัตโนมัติของมันเลยครับ อ่าอันนี้สังเกตครับรอย mark จะมีปุ๊บพอปริ้นออกมาเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ที่เครื่องตัดสติกเกอร์แล้วก็ใส่ตามรูปที่เห็นนะครับ อันไหนอยู่บนอยู่ล่างอ่าตามนั้นเลยครับผม ใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็ cut สั่ง cut ปุ๊บมันก็จะอ่าน mark เองอัตโนมัติพออ่าน mark ปุ๊บมันก็จะ เริ่มไดคัตตัดเลยครับ มันจะอ่าน mark สี่มุมเองเราไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ พออ่าน mark ปุ๊บมันก็จะเริ่มไดคัตรูปแรกเลยครับผม อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานโปรแกรมเอ่อ SignMaster นะครับใช้งานง่ายครับผม